เหลืออีกกี่วันจะเนี่ยจะถึงวันคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา
2 วันครับ
วันนี้วันที่
8ครับ
8วันที่10ก็จะครบ118 ปี ของการบังเกิดขึ้นมาในโลกถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย นึกแล้วเนี่ยมีทั้งปีติและก็หวาดเสียว หวาดเสียวก็คือ ถ้าท่านไม่มาบังเกิดขึ้นมาในโลกนี้ เรา จะไม่มีวัน ได้รู้จักคำว่าธรรมกาย
ครับ
คือพระรัตนตรัยที่มีอยู่ในตัวของเรา เมื่อเราไม่รู้จัก การดำเนินชีวิตมีโอกาสผิดพลาดได้ ง่ายมากๆทีเดียว
ครับ
แล้วก็ ชาตินี้อาจจะตายฟรีก็ได้
ครับ
เกิดมาแล้วก็ตายฟรีแบบ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ไปอ่านในพระไตรปิฎก ดูเหมือนจะเข้าใจนะ อ่านมาตั้งแต่อายุ16
ครับ
มันมีปิตินะแต่มันไม่สมบูรณ์เพราะว่า มันมีบางสิ่งบางอย่าง ในแต่ละหน้าที่เราสงสัย
ครับ
ว่า มีจริงหรือเป็นจริงหรือเปล่า มีทั้งเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ เรื่องนิพพานอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ส่วนเรื่องหลักธรรมในการดำเนินชีวิต เราพอหาครูบาอาจารย์ที่อธิบายได้
ครับ
แต่ไอ้เรื่อง ที่ เราข้องใจและอยากจะรู้เนี่ย เรื่องภพเรื่องชาติเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด โดยเฉพาะของตัวเราเนี่ย เราอยากรู้จังเลย
ครับ
หลวงพ่อนี่อยากรู้มากนะเกี่ยวกับเรื่องตัวเอง เรื่องของคนอื่นไม่ค่อยจะอยากรู้อะไรหรอก อยากจะรู้ว่าเกิดมาจากไหนมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต
ครับ
รู้แล้วเนี่ยมันก็จะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง
ครับ
มีสุคติเป็นที่ไป เพราะฉะนั้นนึกแล้วนี่ หวาดเสียวทีเดียว
ครับ
เพราะนั้นเวลาไปอ่านตอนนั้น ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ไปถามใครก็ ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน เรื่องนรกเรื่องสวรรค์อะไรต่างๆท่านก็บอก มันน่าจะมีนะ เพราะเขียนบันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎก มีแต่น่าจะ
ครับ
ยิ่งบางท่านนี่ ยืนยันแล้วบอกไม่มี
โอ้
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ บางท่านหนักกว่านั้นอีกตายแล้วศูนย์
โอ้
อย่างนี้มันก็ทำให้เรา ไม่รู้จะดำเนินชีวิตอย่างไรให้มันถูกต้องสมบูรณ์ได้
ครับ
มันมีหลายข้อเลยข้องใจอยู่ในนั้นแหละ และหลวงพ่อก็เชื่อว่า นักเรียนอนุบาลฝันในฝันก็ยังข้องใจ ไอ้เรื่องเหล่านี้อยู่นะ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่ได้มีการศึกษาเรียนรู้เนี่ย มาปลื้มปิติมัน ดีใจตรงที่ว่า มีผู้รู้ รู้แจ้งเห็นแจ้ง ได้บังเกิดขึ้น แล้วก็ได้ถ่ายทอดความรู้นี้สื่อทอดกันมา แล้วก็ยืนยัน อย่าง หนักแน่นทีเดียวนรกสวรรค์มีจริง เมื่อเข้าไปถึงพระธรรมกายแล้วไปได้มาได้ นรกก็ไปได้สวรรค์ก็ไปได้แถมพูดถึงนิพพานก็ยังไปได้
ครับ
แล้วก็ บรรพบุรุษบุพการีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ตายไปแล้วเนี่ย ไปนรกก็ไปช่วยได้ ไปสวรรค์ก็เอาบุญไปให้ได้ รู้สึก ปลื้มใจมีปีติทีเดียว ในความรู้เหล่านี้ ที่ทำให้เรามีความมั่นใจในพระไตรปิฎก ก็คือ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรานี่แหละที่บังเกิดขึ้น แล้วก็สละชีวิต จึงกระทั่งได้เข้าถึง พระรัตนตรัยในตัวเข้าถึงกายในกายต่างๆเข้าถึงแล้วก็ ไม่สงวน ยังนำมาเปิดเผยอีก นี่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นนึกเมื่อไหร่ก็ปลื้ม แล้วก็ทำให้ มีกำลังใจที่จะศึกษา ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นนึกแล้วเนี่ย นึกถึงหลวงปู่แล้วเนี่ย มีความสุขทุกครั้งที่นึกถึง มีความปลื้มปิติเป็นอย่างมากเลย ที่ท่านทำให้เราเป็นผู้เป็นคน และก็มีเป้าหมายของชีวิตได้เด่นชัด และนอกจากนั้นนะจ๊ะ ท่านยังทำให้เราได้แจ่มแจ้ง เกี่ยวกับเรื่อง กฎแห่งกรรม กฎแห่งไตรลักษณ์ ไปแจ่มแจ้งเลย เมื่อเข้าถึงวิชาธรรมกายแล้ว ศึกษากันไปเรื่อยๆว่า กฎแห่งไตรลักษณ์เนี่ย มีกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือกฎ แห่งกรรมมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มีทำไม เราจะไปสิ้นสุดกันตรงไหนเนี่ย
ครับ
ทำให้เราได้แจ่มแจ้งขึ้นอีกเยอะแยะไปหมดเลย กฎแห่งกรรมถ้าเราไม่เรียนรู้นี่อันตรายนะจ๊ะ
ครับ
เพราะว่า ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ใกล้ กับนรก มากที่สุดทีเดียวอยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ย เหมือนเรานั่งเรือออกทะเลไปเนี่ย คืบกับทะเลศอกกับทะเล เมฆกับทะเลวากับทะเลเห็นแต่ทะเลทั้งนั้น ชีวิตของมนุษย์นี่เหมือนกัน มันวนเวียนอยู่ ใกล้นรกมากทีเดียวแหละ เพราะว่าทางไปนรกนั่นเนี่ย มันไปได้ทั้งสามทาง
ครับ
จากการกระทำผิดพลาด ทางกายทางวาจาทางใจ
ครับ
กายสามวจีสี่ ใจอีกสามรวมแล้วเป็น10ที่เรียกว่าอกุศลกรรมบท10ประการ10ทางทีเดียว ที่จะลงนรก แล้วยิ่ง ชีวิตในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าสิ่งแวดล้อมนี่ ชวนไปนรกทั้งสิ้นเลย
ครับ
ไปดูเถอะ ตั้งแต่ออกจากบ้านเรื่อยไป หรืออยู่ในบ้านเนี่ยเราได้ยินได้ฟังเรื่องราว ดูทีวีมั่งฟังวิทยุมั่ง นะเราจะเห็นว่ามนุษย์ไม่ได้รู้อะไรเลย อันตรายนะจ๊ะ อันตรายมาก เพราะนั้นเมื่อหลวงปู่ท่านบังเกิดขึ้นมา ค้นพบวิชาธรรมกาย นำวิชาธรรมกายมาเผยแผ่ ตอนนี้แหละมนุษย์ถึงจะมีที่พึ่ง มีที่พึ่งที่ระลึก เป้าหมายก็เด่นชัดขึ้น ไปสวรรค์กันได้มากขึ้น และอย่างนี้เราจะไม่ เคารพเลื่อมใส พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราได้อย่างไร เนี่ยหลวงพ่อนึกถึงแล้วก็ปลื้มทุกทีแหละ มีความชื่นอกชื่นใจ และยังรู้ลึกไปกว่านั้นอีกนะ รู้ลึกเลย ในการศึกษาวิชาธรรมกาย ลึกๆเข้าไปเรื่อยๆ ว่าจะต้องไปสู่ที่สุดแห่งธรรมเท่านั้นแหละ จึงจะพ้นจากบ่าวจากทาสของเขาอย่างแท้จริง
ครับ
ถ้าไปยังไม่ถึงตรงนั้น ยังนะจ๊ะ ยังอยู่ในกรอบวิชาของเขาหมดเลย18กายนี่แหละจะเป็นพื้นฐานอย่างสำคัญ ที่จะไปเรียนรู้ สิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านรู้ได้18กาย ต้องพยายามปฏิบัติกันให้ได้นะจ๊ะ
ครับ
ปฏิบัติกันให้ได้ เวลาเราปฏิบัติเนี่ย ให้สังเกตดู ว่ามันเป็นไปตามหลักวิชาที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านวางเอาไว้หรือเปล่า
ครับ
ให้สังเกต ถ้าหากว่า ถูกต้องเนี่ยมันก็จะต้องเป็นไปอย่างที่ท่านวางเอาไว้ เช่นใจหยุดเห็นแสง แสงสว่างเกิดขึ้นจากแสงสว่างแล้วก็ เห็นดวงใสๆจากดวงใสๆเห็นกายในกาย แล้วก็จะเข้าไปถึงพระธรรมกาย ถ้าที่หลวงพ่อถามประสบการณ์ดูเนี่ย ใจมันยังบริสุทธิ์ไม่สมบูรณ์ 100% ยังหยุดไม่สนิท เพราะว่ายังมีเรื่องราว อะไรต่างๆอยู่เยอะ จะเห็นดวงก็ยังมีเรื่องราวอะไรเยอะ เลยเห็นองค์พระก็ยังมีเรื่องราว ฟังดูแล้วมันยังไม่สมบูรณ์ ถ้าสมบูรณ์กันจริงๆแล้วนี่ มันต้องไม่มีเรื่องราวอะไรเลย ง่ายๆหยุด แล้วแสงสว่างเกิด จากแสงสว่าง ไปดวง จากดวงก็ ทีละดวงถึง6ดวงนั่นแหละ แล้วก็ถึงกาย กายในกายเรื่อยไปสลับด้วย ดวงธรรมที่คั่นอยู่ ชุดหนึ่ง6ดวง เรื่อยไปเลยจนกระทั่งครบ18กาย ในพื้นฐานตรงนี้เนี่ย ทำกันให้ได้ ทำไงได้นะจ๊ะเพราะนั้นเนี่ยใครที่นั่งแล้ว ยังมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย นี่คือข้อสังเกตว่า เราหยุดได้สมบูรณ์ไหม
ครับ
สมมติว่าเข้าไปเอ๊ะมันไม่ใช่6 ดวงมัน7 ดวง8 9 10อะไรงั้น
ครับ
ให้รู้เอาไว้ว่า ยังไม่สมบูรณ์
ครับ
ยังไม่ใช่ หรือดวงมาเป็นชุดเลย เอามาตั้งเยอะแยะ เราเริ่มปฏิบัติตอนนี้เนี่ย ดวงมันยังไม่ไปเป็นชุดอย่างนั้นหรอก มันยังไม่เป็นชุด แต่ที่เป็นชุดตอนที่เห็นตอนนี้ก็แสดงว่า ใจมันยังหยุดไม่สมบูรณ์
ครับ
นี่คือข้อสังเกตนะจ๊ะ หยุดยังไม่สมบูรณ์ ถ้าสมบูรณ์ต้องดวงเดียว ทีละดวงทีละดวงทีละดวง ทีนี้เราเห็นยังไงแล้วเราควรจะทำไง ก็ดูไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
ดูไปอย่างสบายๆกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งที่ ใจหยุดได้สมบูรณ์ 100%
ครับ
เราจะเห็นความแตกต่างจาก การหยุดไม่สมบูรณ์ มันจะมีดวงอยู่ดวงเดียวแล้วก็ทีละดวง
ครับ
ทีละดวง มันจะถอด หลุดเป็นชั้นชั้นจะตกศูนย์ไปทีละดวง ทีละดวงทีละดวง การที่จะเห็นเป็นดวงบุญเลยเป็นชุดๆเยอะแยะที่หลวงพ่อไล่ฟัง
ครับ
นู่น มันต้อง ศึกษาวิชาธรรมกายกันแล้ว
ครับ
จิตมันต้องละเอียดกว่านี้มากมายกายกองนัก
ครับ
มันถึงจะไปถึงตรงโน้น ถึงตรงนี้ ไม่ใช่หรอกยังไม่ใช่ แต่ก็ให้ดูเรื่อยไปแหละถึงจุดจุดหนึ่งมันจะหยุดได้เต็มที่
ครับ
หรือบางทีมีภาพ เกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์นู่นเหตุการณ์นี่อะไรต่างๆแล้วก็มักจะ ไป สนใจกับภาพเหล่านั้น
ครับ
เพราะว่ามันเป็นภาพที่ชัดเจนทีเดียว แจ่มแจ้ง คล้ายๆเป็นญาณทัศนะที่เกิดขึ้น ตรงนี้เราเป็นหลุมพราง ที่จะทำให้ติดอกติดใจและยิ่ง ถ้ามันบังเอิญสิ่งที่เราเห็น แต่ตอนที่จิตเพิ่งถึงดว
ครับ
งที่ยังไม่สมบูรณ์ บังเอิญมันไปถูกต้องเขา
อ๋อ
มันก็ยิ่งสร้างความมั่นใจใหญ่
อ๋อ
โอ้นี่คือญาณทัศนะ เพราะนั้นภาพเหล่านี้มันก็จะทยอยกันมาเลยแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวก็เห็นนู่นเดี๋ยวก็เห็นนี่เดี๋ยวก็เห็นอะไรต่ออะไร เกิด ถูกไป9 ครั้งใน10 ครั้ง
ครับ
เป็นไง
อ๋อ
มั่นใจหนักเข้าไปอีกแล้วโอ้ใช่แน่ละญาณทัศนะ
อ๋อ
แต่พอครั้งที่10 11 12 3พังกันตรงนี้แหละ
ครับ
มันจะพา ลงห้วยลงเหวออกไปเรื่อยเปื่อยไปเลย นี่ ต้องระวังนะจ๊ะเวลาปฏิบัติธรรมมาถึงตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ควรจะทำเมื่อภาพเหล่านี้เกิดขึ้น ซึ่งเขาเรียกว่านิมิตลวงแต่บังเอิญมันถูกต้อง
ครับ
แต่ก็ยังลวง
ครับ
หนึ่งอย่าไปติดใจ
ครับ
สองอย่าไปติดตาม เฉยๆซะ
ครับ
ภาพเหล่านี้จะได้หายไป มีหลายท่าน ติดภาพอย่างนี้ หลายสิบปีทีเดียว20 ปีก็มี30 ปีก็มีกว่านี้ก็มี มาคุยหลวงพ่อฟัง พอเห็นดวงองค์พระนิดๆหน่อยแล้วก็ภาพ มันแฉลบไปภาพเยอะแยะขึ้นมา
ครับ
ไปติดใจผูกพันกับภาพเหล่านี้ นึกว่าเป็นจริงเป็นยัง แล้วก็ไปคิดเองว่าเองเออเองอะไรสารพัด แล้วมันก็ไม่ใช่ แล้วมันก็ไม่ก้าวหน้าไปไหน แล้วก็สุขจากสมาธิก็ไม่ได้ด้วย
ครับ
แล้วยิ่งอัดอั้นตันใจไปเล่าให้ใครๆฟังอย่าไปกันใหญ่เลย โอ้มีทีมเชียร์กันเอาไปกันเรื่อยเปื่อย
ครับ
นี่ก็คือสิ่งที่ควร ระวังนะจ๊ะ
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราท่านก็ ชี้ชัดไปอยู่แล้วว่าถูกหลักวิชาต้องอย่างนี้6 ดวง พอหยุดเห็นแสงแสงเห็นดวง ศีลดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะแล้วก็ เห็นกายเห็นกายเห็นดวงนั่นแหละ ถ้าถูกต้องมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน
ครับ
ทุกคนในโลก ถ้าถูกต้องนะ มันจะเป็นอย่างนี้ผิดจากนี้ไปไม่ใช่เลย นี่ต้องสังเกตกันนะจ๊ะ เพราะตอนนี้เริ่มมีการ เห็นอย่างที่หลวงพ่อพูดนี่แหละ
ครับ
เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ใน หมู่นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา จึงได้ถือโอกาสนี้เนี่ย แนะนำสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
เพราะนั้นอย่าไปติดใจ แล้วก็อย่าไปติดตาม
ครับ
หรือบางทีมันพรวดไปนู่นเห็นองค์พระขึ้นมาเพราะเรา ใจของเราไปเกาะที่องค์พระ
ครับ
แล้วก็พรวดขึ้นไปเรื่อยๆมีภาพอะไรแซงขึ้นมาตอนนี้พอมันเห็นพระแล้วก็เห็นภาพอื่นได้
ครับ
นี่ก็ต้องระวังเป็นหลุมพรางเหมือนกัน แต่เวลาใครไปเห็นแล้วเนี่ยเตือนยากมันติดใจ
ครับ
แล้วยิ่งมีกองเชียร์ด้วยไปกันใหญ่กันนี่กูไม่กลับเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ คือข้อสังเกตนะจ๊ะ
ครับ
ที่เราจะ เข้าถึง ธรรมะ ได้ถูกต้องแล้วก็ ต้องจำนะจำกันเอาไว้ดีแล้วก็ ใครมาถึงตรงนี้แก้ไขซะ
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าใครเห็นองค์พระ ไปเรื่อยๆแล้วมันมีภาพแซงขึ้นมา ก็ให้ทำอย่างที่หลวงพ่อว่าสองอย่าง อย่าติดใจและก็อย่าติดตาม
ครับ
ดูมาเฉยๆไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ไปถึงจุดจุดหนึ่งนี่เมื่อจิตบริสุทธิ์สมบูรณ์ 100% แล้ว เราจะเห็นความแตกต่าง ของสิ่งที่เรา เจอ ที่ชวนให้หลงไหลนี่แหละ มันจะต่างกันมาก มันจะ สิ่งที่เป็นจริงๆแล้วมันจะตกศูนย์ไป เป็นชั้นชั้นชั้น คำว่าตกศูนย์เนี่ย ถ้าหยุดไม่สนิทสมบูรณ์ 100% แล้วไม่รู้จักหรอก ได้ยินแต่ชื่อ
ครับ
ตกศูนย์เนี่ย ถ้าหยุดไม่สนิทไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ต้อง อะไรล่ะ ทำความเห็นเนี่ยให้มันตรงกันซะก่อนนะจ๊ะว่า เราจะเรียนอย่าง ถูกหลักวิชา
ครับ
ถูกต้อง และพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขในกรณีที่ มันลงห้วยลงเหวแล้วเนี่ย
ครับ
เวลาที่ ครูไม่ใหญ่เตือนก็ รับฟังและรับไปปฏิบัติเถอะ แล้วจะดีนะจ๊ะ
ครับ
สิ่งที่เป็นจริงกับไอ้สิ่งที่ ลวงคล้ายๆกันแต่มันไม่เหมือนกันหรอก
ครับ
มันคล้าย คือเห็นจริงแต่สิ่งที่เห็นไม่จริง
ครับ
เราจะรู้ได้ไง รู้เมื่อจิตมันบริสุทธิ์แล้ว ก็จะเห็นความแตกต่างกัน ฟ้ากระดินเลย สิ่งที่เห็นไม่จริงเนี่ย มันเห็นแล้วมันไม่มีความสุข เห็นแล้วมันก็เฉยๆเหมือนรู้เรื่องรู้ราวอะไรเนี่ย แต่ไม่มีความสุข แต่ความรู้ที่ถูกต้องนั้น ต้องคู่กับความสุขและก็ความบริสุทธิ์
ครับ
จะมาพร้อมๆกันไม่ก่อนไม่หลังกัน ความรู้ความสุขความบริสุทธิ์ สามอย่างจะต้อง พร้อมๆกันจิตมันจะบริสุทธิ์ เป็นหนึ่งเป็นกลางกลาง เป็นกลางกลาง ไม่ใช่กลางแกว่งๆนะเป็นกลางกลาง ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวานิ่งเฉย นี่หลวงพ่ออยากให้นักเรียนอนุบาลได้อย่างนี้แหละ
ครับ
อยากได้อย่างนี้ไหมจ๊ะ
อยากครับ
เพราะฉะนั้น ต้องฝึกตามที่บอกไว้นะจ๊ะ เนี่ยวันนี้ต้องถือโอกาสบอกกันก่อนเพราะว่าเริ่มมีประสบการณ์อย่างที่ เล่าให้ฟัง
ครับ
วันนี้นะจ๊ะ
ครับ
ต้องระวังตรงนี้ให้ดีๆ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นกังวล
ครับ
กังวลไหมอย่างนี้
ไม่ครับ
เพราะหลวงพ่อก็บอกแล้วว่าสิ่งที่ถูกเป็นอย่างนี้
ครับ
เห็นดวงเห็นกายเห็นดวงเห็นกาย
ครับ
เห็นทีละดวง
ครับ
ถึง6ดวงแล้วถึงกายไม่ใช่7 8
ครับ
แล้วถึงกาย
ครับ
อย่างนี้เข้าใจง่ายไหม
เข้าใจครับ
จากดวงหนึ่งไปดวงหนึ่งมันจะตกศูนย์ไปตามลำดับ
ครับ
อย่างนี้เข้าใจง่ายป่ะจ๊ะ
เข้าใจครับ
กลับเห็นพรวดโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
ก็ละอย่าง
ดวงอันนั้นคนละอย่างอย่างนี้เคลียร์ไหม
เคลียร์ครับ
จากดวงเห็นกายไม่ใช่จากดวงเห็นกายและเห็นภาพ เรื่องราวโอ้โห ชวนติดตาม เพราะระหว่างนี้จะไม่มีภาพอื่นแซงเลยถ้าจิตบริสุทธิ์ จะมีแต่ดวงกาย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 
ครับ
หกดวงกายหกดวงกายหกดวงกาย
ครับ
เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจครับ
นักเรียนอนุบาลต้องการเห็นอย่างถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้อง
เห็นอย่างถูกต้องครับ
เห็นถูกต้องนะ ต้องตาม คำแนะนำของครูไม่ใหญ่
ครับ
นะลูกนะต้องอย่างนี้นะ ง่ายไหมอย่างนี้เห็นไหม
ง่ายครับ
นะ ทีนี้ก่อนที่ใจจะหยุดเนี่ยมันอาจจะมีอะไรเยอะแยะช่างมัน
ครับ
นะ ช่างมันสองคำอะไรมาช่างมัน
ครับ
แล้วก็เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวดวงใส ใสใส แต่ถ้าดวงเกิดไป7ดวง8ดวงก็
ช่างมัน
ช่างมันถูกต้อง <laughs> ต้องช่างมันนะ ทำจนกว่า จะ6ดวง แบบที่มันถอดถอดถอด วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็
เอาได้เอา
เอาใหม่
ครับ
พรุ่งนี้ไม่ได้มะรืนนี้ก็
เอาใหม่
เอาใหม่ <laughs> ต้องอย่างนี้นะลูกนะ
ครับ
อาทิตย์นี้ไม่ได้อาทิตย์หน้าก็
เอาใหม่
เอาใหม่เดือนนี้ไม่ได้เดือนหน้าก็เอาใหม่เอาอย่างนี้นะ
เอาใหม่ ครับ
ดีไหม
ดีครับ
นี่ต้อง ปรับให้มันตรงกันอย่างนี้ซะก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเวลายกทีมไปนี่นะ
ครับ
มันจะสนุกกันใหญ่
ครับ
เวลายกทีมไปมันจะต้องเห็น เหมือนทุกคนเห็นครูไม่ใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เห็นกันเอง
ครับ
นี้ใช้ได้
อ๋อ
แต่เห็นครูไม่ใหญ่แต่ไม่เห็นกันเองมันก็เราไปที่เดียวกันเราไม่เห็นกันเองได้ไง ใช่ป่ะจ๊ะ
ครับ
ตรงนี้จะต้องเริ่มปรับกันตรงนี้เพราะเดี๋ยวไม่ช้าแล้ว
ครับ
พูดไปแล้วเดี๋ยวจะเหลิง <laughs> ต่อไปจะดีนะลูกนะต่อไปจะดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ได้อย่างนี้ช่างมันไปก่อน
ครับ
ทำใจให้สบายสบายอย่าลืมนะ ให้สบายให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ในวิชาเหล่านี้ได้มาเพราะหลวงปู่ของเรา
ครับ
ถ้าท่านไม่บังเกิดขึ้นแล้วก็หวาดเสียวนึกตอนนี้หวาดเสียว แต่ว่าเพราะการบังเกิดขึ้นของท่านวิชานี้รื้อฟื้นคืนมาแล้วตกทอดมาถึงเราเนี่ยดีใจ
ครับ
เห็นไหมมีทั้งหวาดเสียวทั้งดีใจ แต่อย่างไรก็ตามเราต้องทำให้มันถูกต้อง ให้ยินดีในการทำที่ถูกต้อง
ครับ
อย่าไปยินดีใครคนโน้นคนนี้เชียร์โอ้ยเธอ เก่งยังเลยอย่างนั้นอย่างนี้เธอช่วยดูหน่อย ดูนู่นดูนี่ ไม่ใช่วัตถุประสงค์นะจ๊ะ
ครับ
ยังไม่ถึงเวลา ที่เราจะไปตรงนั้น18กายให้คล่องซะก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีบทเรียน เพิ่มขึ้นไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ครับ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆเถอะ
ครับ
นะจ๊ะเรียนรู้ไปเรื่อยฝึกไปเรื่อย อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นจำได้ไหมว่าความรู้ความสุขความบริสุทธิ์ต้องไปพร้อมๆกันต้องมาพร้อมๆกัน
ครับ
ถ้าหากว่า มีความรู้ แต่สุขก็ไม่มี จิตก็ไม่บริสุทธิ์เพราะอยากให้คนเชียร์ ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องดูให้ดีนะ
ครับ
ดูทางนี้ หรือ อะไรล่ะ อย่างอื่นมันก็ไม่มีแล้วคือถ้าหากมีความสุขและความบริสุทธิ์ ความรู้ต้องเกิด มันเป็นสูตรสำเร็จนะผิดจากนี้ไปไม่ใช่
ครับ
ถ้าบริสุทธิ์มีความสุข มาพร้อมกันนะความรู้แจ้งเห็นแจ้งเกิดขึ้น
ครับ
นะจ๊ะเกิดขึ้น ที่ยากคือยากหยุดแรกนี่แหละ
ครับ
หยุดแรกนี่โอ้เราก็เหนื่อยเหนื่อยใจ เพราะชีวิตเราเนี่ย ถูกระบบของความคิดหล่อหลอมชีวิตของเรา เรื่อยมาเลยเนี่ยไอ้คิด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 ไปเรื่อย ยิ่งมีการแข่งขันกันทำมาหากิน ก็ยิ่งคิด
ครับ
คิดที่จะเอาชนะ ให้ได้มา ไอ้คิดไปเรื่อยๆเนี่ยพอมาถึง การฝึกที่จะเรียนความรู้ภายในเราจะต้องเรียนระบบ ไม่คิด
ครับ
เห็นไหมมันกลับตลปัดกัน ไม่คิดเนี่ย ซึ่ง มันก็ไม่ใช่ง่ายแต่มันก็ไม่ยาก
ครับ
อยู่ในวิสัยที่พอสู้
ครับ
นะจ๊ะพอสู้กัน ทีนี้พอเราทำตรงนี้หยุดแรกได้แล้วก็ เดี๋ยวหยุดสองหยุดสามหยุดสี่เดี๋ยวได้ เพราะฉะนั้นการบ้านที่ให้ทุกข้อนั่นแหละ จะเป็น ทางสั้นๆ ให้เราได้เข้าถึงสิ่งที่ ดีและก็มีอยู่ในตัวของเรานี่แหละ ไม่ใช่ทางลัดนะแต่ว่าสั้น
ครับ
ไม่ต้องยืดยาวกันไปนาน
ครับ
เป็นทางสั้นๆที่ เราจะเข้าถึงได้นะจ๊ะ
ครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันไหมจ๊ะ
ยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันหรือเปล่าจ๊ะ
ยากครับ
อยากจะเข้าถึงพระธรรมกายกันจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ
จริงครับ
บัดนี้ถึงเวลาธรรมกาย